You left me broken. You see.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Raphiphat Chamnan นะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3เลขที่ 19 วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง verb to be verb to be ใช้อย่างไร verb to be มีอย่างไรบ้าง วันนี้จะได้รับชมกันเลยครับ verb to be คืออะไร verb to be ประกอบด้วย verb กริยาทั้ง 7 ตัว คือ is am are was were be และ been ทำหน้าที่เป็นได้ทั้งกริยาหลักและกริยาช่วยของประโยคนะครับ มารู้จักกับกริยาหลักและกริยาช่วยกันดีกว่า กริยาหลัก main verb verb to be จะมีความหมายเป็นอยู่ คือทำหน้าที่เป็นกริยาที่มีความสำคัญที่สุดในประโยค ถ้าตัดออกจะไม่สามารถแปลความหมายได้ และส่วนใหญ่จะเป็นกริยาตัวเดียวของประโยค ต่อไปกริยาช่วย auxiliary verb verb to be จะไม่มีความหมายในตัวเอง มีหน้าที่เสริมกริยาหลักหนึ่งตัว เพื่อบอก continuous tense กำลังทำ หรือ passive voice ประธานถูกกระทำนะครับ ต่อไปตัวอย่างกริยาหลักและกริยาช่วย ตัวอย่างกริยาหลักและกริยาช่วย ผมได้ยกตัวอย่างมาทีละเล็กทีละน้อยนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้พอเป็นน้ำจิ้มนะครับ มาดูกริยาหลักกันเลย He is a teacher เขาเป็นคุณครู He is a teacher เขาเป็นคุณครู I am at home ก็คือฉันอยู่ที่บ้าน I am at home ฉันอยู่ที่บ้าน It is her money มันคือเงินของเธอ It is her money มันคือเงินของเธอ กริยาช่วย He is teacher English language เขากำลังสอนภาษาอังกฤษ He is teacher English language เขากำลังสอนภาษาอังกฤษ The house was built in 1990 บ้านถูกสร้างเมื่อปี 1990 นะครับ The house was built in 1990 บ้านถูกสร้างเมื่อปี 1990 ต่อไปเรามาดูการใช้ verb to be กันเลยนะครับ เห็นตัวอย่างในรูปไหมครับ ในรูปก็คือผมได้ทำยกตัวอย่างมาให้ทุกท่านแล้ว และเป็นตัวอักษรด้วยนะครับ วันนี้จะมาอ่านให้ฟัง ปัจจุบันนะครับ is ใช้กับประธานคนเดียวหรือเอกพจน์ am ใช้กับประธาน I are ใช้กับประธานหลายคน พหูพจน์นะครับ อดีต was ใช้กับ I และประธานเอกพจน์นะครับ were ใช้กับประธานพหูพจน์ ส่วน be ใช้ตามหลัง modal verb นะครับ และ been ใช้ตามหลัง verb to have ต่อไปจะเป็นรูปย่อของ verb to be is ก็คือ is เท่ากับ is am เท่ากับ am are เท่ากับ are is not เท่ากับ isn't are not เท่ากับ aren't was not เท่ากับ wasn't were not เท่ากับ weren't นะครับ บทอาขยานของ verb to be นะครับ มีอย่างไรบ้าง เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังกันแล้วณวันนี้นะครับ verb to be มีคำ is am are เป็นกริยาช่องหนึ่งพึงจำไว้ he she it ใช้ is am คู่ I are นั้นไซใช้คู่ you we they คนคนเดียวของสิ่งเดียวเราใช้ is มันเป็นกฎกำหนดมาอย่าสงสัย คนสองคนของสองสิ่งยิ่งขึ้นไป จงวางใจใช้ are อย่าลังเล อันนี้คือบทอาขยานของ verb to be ที่ได้ยกตัวอย่างหรือเอามาให้ทุกท่านนะครับได้ชมกันแล้วนะครับ วันนี้การอธิบาย verb to be ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ หรือถ้าท่านใดอยากศึกษาเพิ่มเติมสามารถศึกษาได้ที่ Google นะครับ พิมพ์ไปว่า verb to be คืออะไรก็ได้นะครับ ส่วนวันนี้ผม Raphiphat Chamnan ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ